สวัสดีครับผม แฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่เจ็ด เดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวอยู่น้ำคอกเด้อครับมื้อนี้ อยู่น้ำคอกของแท้เนาะครับเนาะมีอยู่สามสาวนะครับเด้อ มักสีใดมื้อนี้มีทุกสีนะครับเด้อคลิปนี้เนาะครับเนาะ มีงัวสามสีครับผมสามสีสีเนาะครับเนาะ สีที่ห้ากับสีถึกๆแล้วครับ มีอยู่สามตัวเนาะครับเนาะสิเปิดราคาให้แฟนเพจแฟนครับ พิจารณาเบิ่งนี่นะครับตัวหนึ่ง นี่ครับแม่หนึ่ง แต่ละตัวนี่สมไว้เด้อครับเด้อแม่นี่ก็สมไว้เนาะครับเนาะ ยังบ่ทันเช็คท้องครับผม อันอยากให้เช็คท้องโทรมาเลยนะครับเด้อ เมื่อเช้าๆสิเช็คท้องให้ครับผม มีสัตวแพทย์ เนาะครับเนาะ ประจำช่อง มักแดงๆกับแม่นี่แหละครับ แม่นี่นี่ เพิ่งสมไว้เด้อครับเด้อ ท้องที่ท้องแรกเนาะครับเนาะแต่ว่าเพิ่งได้เดือนกว่าๆครับนี่สมไว้ เป็นงัวสาวผสมไว้ท้องแรกเนาะครับเนาะ โคมโตมา ช่วงนี้งัวบ่เป็นราคานั่นนะครับ หางเบียงอยู่ ส่วนมากคนก็ผู้ใดก็สิโคมโตไว้เนาะครับเนาะนี่ก็โคมโตไว้คือกันครับผม เมียนี่เปิดไว้สามหมื่นสามพันนะครับเด้อ ส่งฮอดหม่องฮอดบ่อนทั่วภาคอีสานบ้านเฮานี่ ส่งฟรีเบิดทุกหม่องทุกบ่อนนะครับอยู่หลืบ อยู่หลืบอยู่ซอกหม่องใดก็ส่งให้เด้อครับเด้อ ในราคา สามหมื่นสามพัน โคมตัวมาได้เดือนเนาะครับเนาะ ซุ้มที่เช็คทองเพราะเช็คทองได้กันนี่นะครับมีอยู่สองตัวนะครับเนาะ นั่นนะครับตัวหนึ่ง ดาวกระจายครับ แม่นี่เช็คทองให้ได้แต่ว่าแม่นี่ยังเช็คมันได้นะครับเนาะเพิ่งได้เดือนเดียวเนาะครับเนาะ เดี๋ยวตัวอ่อนเพิ่นสิหลุด
ยังไง
มือแม่นี่เนาะครับเนาะ แม่นี่ก็เปิดไว้เมื่อไหร่นะครับเด้อ สามสิบเอ็ดครับผม ส่งฟรีทั่วภาคอีสานคือกันงบบดๆเนาะครับเนาะ แข้งขาข้อเข้าจีบเล็กจิตเท่าเบิดเท่านั้นครับทางงาม ผสมไว้ลูกตัวที่สองครับเนี่ย อย่ามาเช็คทองให้ได้นะครับเด้อในราคานี้เนาะครับเนาะ มาอีกแม่หนึ่งครับผม ราคาเดียวกันนะครับเด้อแม่นี่ก็ได้ แม่นี่ก็ผสมไว้สาวทองแรกแล้วครับ เป็นงูออกสไตล์บะมันไทยไงเหรอลึงคอลึง ท้องนี่ลายเป็นลายแล้วครับแม่นี่ มักผู้สาวซ้ำน้อยกับแม่นี่นะครับเด้อผสมไว้ทองแรกพร้อมนะครับเนาะ ความสูงก็อยู่ที่ ร้อยสี่สิบคู่ขี้เนาะครับเนาะแม่นี่ เป็นงัวดาวกระจายครับผมออกสไตล์บะมันไทยไงเหรอ สิบอกหักไผกับว่าอายหัวนมนะครับหัวนมครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะครับเด้อสี่หัวนมเนาะครับเนาะ สี่บอกรักใครไม่อายหัวนมนะครับแน่เนี่ย หาหนึ่งตัวก็มีหาหัวนมก็มีหกก็มีเนาะครับเนาะ เจ็ดก็มี แต่ว่าท่าน พ่อแปดหัวนมยังว่าท่านพ่อเนาะครับเนาะ หกเจ็ดหัวนมนี่เคยพ่ออยู่ครับ แต่ว่าแม่นี่ครบถ้วนสมบูรณ์ดีบ่ขาดบ่เกิน บ่เกินพอดีพอดี ในด้านขาทกขาถอนหางมกหางดอกด้วยครับเด้อ ทั้งสามตัวนี้รับประกันให้ครับผม หางมกหางดอกขาทกขาถอนเนาะครับเนาะ รับประกันให้ แม่นี่นี่ความสูงของเพิ่นหลายนะครับเด้อ ร้อยสี่สิบถึงร้อยสี่สิบห้านาะครับเนาะแม่นี่ รับประกัน ร้อยสี่สิบบวกขึ้นไปนะครับนี่แม่นี่ แม่นี่สามสิบ ร้อยสามสิบ แปด ถึงร้อยสี่สิบเนาะครับเนาะแม่นี่คู่ขี้ระหว่างร้อยสี่สิบด้วยครับเด้อ สาวนี่เนาะครับเนาะ สาวผสมไว้ลูกตัวที่สองครับนี่ นะครับบรรทายเพิ่น ชีบบะเป็นบะแล้วครับ คุณชอบไหมล่ะไหมล่ะผู้ชายนะครับ ชอบงัวตรงไหนไหนไหน ลองเพลงเสียงอยู่จ้ะ ว่าเอา คลิปนี้ขอจบคลิปไว้สำนี้นะครับเด้อ มักงัวอยู่ตามขวากคือว่ามักอยู่ตามตลาดนัดก็จังทักมาโทรมานะครับเด้อ มักแบบใดทักมาหาฮั้วเฉ่าเย่าได้ครับ มักแบบใดฮั้วเฉ่าเย่าจัดให้ได้นะครับเด้อ ตามข้อก็ดีแนวหนึ่งครับผมค่ารถบ่ได้เสียเนาะเนาะครับเนาะ ค่ารถฮั้วเฉ่าเย่าก็บ่ให้เสียครับผม ตามคอก แต่ว่าตามตลาดนัดนี่ ได้เสียค่ารถเด้อครับเด้อ เบิดหมันเขาเจ้าก็ส่งฟรีร้อยโลนะครับเนาะ ร้อยหนึ่งกิโล <laughs> เจ้าก็สิแถมให้อยู่ครับ แต่ว่าฮั้วเฉ่าเย่านี่ฟรีตลอดกาลนะครับผม อยู่ตามคอกเนาะครับเนาะก็ดีคนละแบบครับ ตามข้อก็รับประกันให้คือเก่า ฮั้วเฉ่าเย่านะครับรับประกันให้นะครับเด้อ ในด้านจะส่งก็ฮั้วเฉ่าเย่าคือเก่าล่ะครับ นะครับแม่นั่นก็ได้งัวสาว อนาคตยาวไกลครับแม่นั่นดาวกระจายนะครับเด้อ เอฟ ซี ทั้งไกลทั้งไกลมักงัวดาวกระจาย คือมักสีแดงแดงเข้มเข้ม คือว่ามักบดบดอ่ะทักมาโทรมาครับผม ถึงสามตัวเหมาไปก็ได้นะครับเด้อ ที่สำคัญก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเนาะครับเนาะ ภาคอื่นๆบ่ส่งบ่ฮั้วเฉาเย่าส่งคือเก่าครับภาคอื่นๆก็ รวมพลังหารสองเนาะครับเนาะค่ารถนะครับเด้อ รวมพลังหารสองเนาะครับเนาะได้สามสาวไปนี่ เบิดเท่านั้นครับทางคุ้ม คุ้มจังไหนดีครับ ซื้อสามมีโอกาสได้หกเลยเนาะครับเนาะนี่ คุ้มอีกแนวหนึ่งก็คือส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ คุ้มเป็นคุ้มนะครับ เฉพาะส่งฟรี เฉพาะส่งให้นี่ก็เฉพาะค่าส่งก็ เกือบหมื่นเนาะครับเนาะ อย่าลืมว่าค่าส่งนี่ก็เกือบหมื่นนะครับเด้อ แฟนเพจแฟนคลับบ่ได้เสียแม้แต่สลึงเดียวแม้แต่บาทเดียวครับผมฮั้วเฉาเย่าส่งให้ฟรี สั่งจากคอกเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ ถอนทกทกถอนรับประกันให้นะครับเด้อหางหมูหางดอกรับประกันให้ครับผม ฮั้วเฉาเย่าครับรับประกัน บ๊ายบาย